จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ลุ้นๆนะอาจารย์เริ่มสายแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เตรียมวิ่งแล้วนะครับอาจารย์
เลขที่ออก สี่ สาม สี่
สี่สาม
สาม ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสอง
มัน มันไปเข้า
อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
ตัวที่ผมจะเลือกตอนแรกอะสามอะ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เออ ถ้าเอาตัวเดิมอะจบแล้วสามอะ ผมมาเปลี่ยนเลขเฉยๆก็อย่างที่บอกว่างวดนี้ดูทางนะงวดหน้าเดี๋ยวอัดเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฝั่งนู้นเงียบแล้ว
เลขที่ออก
ตรงนี้
เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้า
สามเก้าห้า
เก้าสี่หนึ่ง สาม เก้า ห้า ฟังอีกครั้งนะคะ
สามเก้าห้า
สามเก้าห้านะคะทุกคน
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
ไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชมหก
เก้า สี่ หนึ่ง สาม เก้า ห้า โดยที่รางวัลที่หนึ่งจังหวัด
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
วันนี้วันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
มีเงินรางวัลรางวัลละสี่พันบาท
ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ขณะนี้กำลังลุ้นระทึกกันนะครับ
ลบ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
นี่ครับ ผู้ที่มาลุ้นกันในวันนี้ดูนะครับ รอบปู่องค์ดำนะครับ ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ลบ
เลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ
เงียนยายเปิดแล้วเนาะเงียนยาย
สัญญาณชัดดีหรือเปล่าเอ่ยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ใครอยากถูกหวยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ติดตามในช่องแนวทางโชคลาภไว้ก่อนนะคะ
นาทีลุ้นระทึก
ว่ากลัวว่ามันจะ
วันนี้สำคัญที่สุดในชีวิต
ตอนนี้ช่องที่ชัดที่สุดจะเป็นแนวทางโชคลาภนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับท่านผู้ชม
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
อาจารย์ อาจารย์
ศูนย์ ห้า หก
โอ
ศูนย์
้
ห้า
หกมาแล้ว
เออจังสี่ได้ไหมเออ
หก ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ห้าหก
เย็ดอีกครั้งแปดหลายเด้อเทือกอนนี่ เออ
หกมาแล้วครับ
เทือกอนนี่แปดประมาณจะประมาณหกมาแล้วอ่ะมีแล้วมีแล้วเหรอ
ศูนย์ห้าหก
ต่อไปนะคะท่านประธานจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มันตากแดดยามมันร้อน
โทรศัพท์นี่ดีจริงๆนะซื้อร้านไหนนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ตากแดดทั้งวันเหรอ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
บัง โบบัง เหลืออีกเลขท้าย
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สาม สาม ศูนย์
โอ้สามสามศูนย์
สามสาม ศูนย์ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามสามศูนย์
อายุอาจารย์สามศูนย์
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
สามสามศูนย์
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
ไหนคุณส่วนเราอยู่ไหนเนี่ย
เลขท้ายสามตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ดีที่แท้เนาะเครื่องนี่ คนไม่อยู่
มาเลยออกมาเลยออกมาเลย
ไม่เป็นหัวหน้านะนี่
เจ้าแม่ตะกบที่เขาอีกคนแม่ตะกบเอาไว้เจ้าแม่ตะกบแน่เหรอ
อืมเอา
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ประมาณว่าดีที่บ่เหลือจะต่อเท่า
สงสัย
เอาดีนะเจ้าแม่ตะกบ
ห้า แปด เจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปด
เจ็ด
เจ็ดฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ขันงวดก้อนออกแปดเจ็ดหลังยังสี่กับพ่อได้รุ่นนี้เลย
เลขที่ออก ห้าแปดเจ็ด พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก สามเจ็ดห้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ห้า
ห้าฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกสามเจ็ดห้า
ลุ้นนะครับท่านผู้ชมสองตัวนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ มานะครับลุ้นระทึกครับ หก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 เออครับ คุณมายุรีครับ ลุ้นลุ้นนะอาจารย์เริ่มสายแล้ว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะนายชยวีอังสุสิงห์รองเลขาธิการสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
เตรียมวิ่งแล้วนะครับอาจารย์ <laughs> ท่านผู้ชมลุ้นลุ้นลุ้นระทึก
และหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนางสาวอัญชลีชูวงศ์ผู้จัดการฝ่ายรับประกันคุณภาพบริษัท Global Service Center จำกัดมหาชนค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้ววินาทีสำคัญ
ลุ้นลุ้นลุ้นท่านผู้ชม
เงียบแต่เนาะเนาะ
เงียบ
เงียบเนาะ
ว่างขึ้นในเบิ้งแน่ ถ้าคุณก็เงียบแต่เนาะ ถ้าคุณมิดไอ้จอยแล้ว โอ้ยังว่าล่างก่อนหน่อย
เอาคือเงียบแท้เนาะบัดนี้
เงียบจ้อย
ใจเต้น
รางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วมาแล้ว
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก
เอ้า
สี่ สาม
สี่สาม
สี่ สาม ฝ่ายครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกสี่
ออกล่ะ สี่สาม
ฮะ
สาม
เลขทูบลุงอำนาจครับโอ้ยผมขนลุกเลย
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ออกอายุพ่อ
เลขทูบลุงอำนาจ
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
สี่สาม เลขทูบ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เลขทูบ ลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ วันประจำหลักหมื่นนายธีปกรณ์โกมลพันพร
มัน มันไปเข้าตัวที่ผมจะเลือกตอนแรกอะสามอะ
อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เออถ้าเอาตัวเดิมอะจบแล้วสามอะ ผมมาเปลี่ยนเลขเฉยๆนะ
ครับดีเลย
เพราะว่าตอนแรกผมเลือกสามใช่ไหมล่ะ เออเพราะว่าวันวันที่เขาเราเขียนไปอ่ะเราเลือกสามตอนแรกอ่ะเขาว่าเปลี่ยนเลขแม่งย้อนหลังอีหลีมาแล้ววะออกอายุพ่ออีก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
สี่สามปี
แต่ก็มีคนได้ไปใช่ไหมคะอาจารย์ที่ให้ไปวัน
ก็เขียนวันแรกมีใครเห็นบ้างก็กลุ่มพี่แอแต่ว่าทุกคนเปลี่ยนมาตัวหลังหมด
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
อ่า แต่ตัวแรกที่เราเขียนก็คือสามมีสามอย่างเนี่ยสามสองสามสี่สามอย่างแน่เนี่ย
นางสาวภัทรมนพุทธศรีมา ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารพัสดุที่ห้า
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่างวดนี้ดูทางนะงวดหน้าเดี๋ยวอัดเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เพราะว่าผมดีเบิ่งว่าที่ไปใด มันมันสู้สูตรเดิมไม่ได้
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
บอกปุ๊บเดี๋ยวเรารู้เลยว่าเราจะไปทิศทางไหน
ได้หมายเลขห้ากรรมการออกต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฝั่งนู้นเงียบแล้ว
เลขที่ออก
ตรงนี้
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า
สามเก้าห้า
เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกเก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้าโดยที่รางวัลที่หนึ่ง
สามเก้าห้า ไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชมหก
สามไปบนล่างเลย
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัลเลขที่ถูกรางวัลคือเก้าสี่หนึ่งสามเก้าสี่เก้าสี่หนึ่ง
ไม่
สามเก้า
สามเก้า
มันไป
ห้า
สี่
บนล่างเลย
และเก้าสี่หนึ่งสามเก้าหกเก้าสี่หนึ่งสามเก้าหก
พลาดมันอ่ะ เห็นไหม ถ้าเราเลือกเราก็ยังได้ไปต่อนะน่ะ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า
แม้น ถ้าเขาเอาตัวเก่าอ่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวสองครั้งและรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
ไม่น่าเปลี่ยนเลยเลขสามทีแรกอาจารย์ให้มาสามแล้วนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลยสาม
ถ้าเราเอาตัวเดิมอ่ะเราได้เลยสามบนล่างเลยเลขวิ่ง
ถ้าเอาตัวเดิมนี้ได้เลยครับ
จำได้ไหมพี่พี่โอเล่ก็เห็นผมเขียนให้หมดแล้ววันนั้นไม่น่าเลย บนล่างเลยนะถ้าวิ่งเนี่ยรวยเลยนะน่ะ ไม่น่าเปลี่ยนเลย
ไม่น่าเลย วันหน้าว่ากันใหม่ครับ
อืมไม่ไม่ถ้าเราเอาสูตรแรกเราอะสามมาเด้งด้วยวันเนี้ยสามเก้าห้าเราได้บนล่างเลย แล้วเราก็ ด้วยนะเพราะว่าแต่ว่าเจาะไม่แตกหรอกผมไม่มีสามสี่หรอกแต่ว่าอย่างน้อยก็มาสามบนล่างก็เสียดายอ่ะ พี่โอเล่บอกว่าชอบห้าหกไงหลอกเก้าห้าคนคนจีนเลยอ่ะ